อยู่ผม BossPC เช่นเคยครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่กับร้านคอมพิวเตอร์ที่เทพที่สุดในโลกใบนี้ใน multiverse นี้แล้วนะครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นงานโปรเจกต์ครับสามสิบเครื่องแพ็คจบหมดเรียบร้อยตรงนี้มาดูนะครับเคสหุ่นยนต์หุ่นยนต์เนี่ยกำลังประกงประกอบอยู่นี่ครับอันนี้อะไรวะมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้นี่นี่สเปคโหดอยู่เครื่องนี้เป็นเอ่อน่าจะเป็น ไอ เจ็ด Gen สิบสามครับสามศูนย์หกศูนย์ สิบสองจิกน่าจะของใหม่ทั้งหมดเลยเครื่องนี้ประกันสามปีแต่ผมยังไม่รู้ราคานะลูกค้าน่าจะเพิ่งสั่งมานะครับตู้ปลาเคสชมพูแต่ยังไม่เสร็จนะครับต้องแจ้งก่อนนี่เนี่ยเยอะแยะมากมายครับมีแต่งานล้ำๆผมบอกเลยว่าวันเนี้ยแบบมันโหดจริงๆอะครับวันนี้อะไรวะมึงขำอะไรกันวะอ้าวแล้วนี่อะไรครับจานจานเป๊กอะไรครับจาน
จะใครเอาไปทิ้งไว้หลังร้านด้วยเนี่ยยกมา
อ้าวสเปคอะไรสเปคอะไร
เป็นไอห้าเจ็ดสิบ
ไอ้ห้าเจ็ดสิบกี่บาทนี่กี่บาท
หมื่นหกกว่าบาทหมื่นหกพันกว่าบาท
โอ้ถูกโพดละวะทำอะไรฮะแล้วอะไรนี่ร้านเรามันมาขายหลอดไฟตั้งแต่เมื่อไหร่
จักคือกัน
โอ้ยอ่าหลอดฟงหลอดไฟก็มีประตูก็มีให้เช่าตัวรับสัญญาณ
เต็มหมด
Wi-Fi ก็มีให้ซื้อนะครับไม้ถูพื้นก็มีขายนะครับผมโอ้โหทุกอย่างเลยครับ everything jingle bell นะครับไม่อยากจะเอ่ยเลยครับว่าร้านนี้มันเทพจริงๆไม่รู้จะอวยไปไหนนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูอะไรเฮ้ยมีคัตเตอร์ป่ะมีคัตเตอร์ป่ะมีคัตเตอร์ป่ะนี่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 ผมให้ดูอะไรนี่แกะให้ดูเลยนะครับยาบ้าล็อตใหม่มาลงเนี่ยแน่จะให้มีดล่ำหำผมหรือเปล่าคุณผู้ชมไม่มีทางอาจารย์หนูนะครับอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยสั่งอะไรมาครับเนี่ยแกะแป๊บแกะแป๊บอะไรกันเนี่ยครับโอ้โหของใหม่ครับของใหม่ซะด้วยครับอืมน้ำหนักดีใช้ได้ใช้ได้กี่บาทเดาดินี่นี่นี่
เจ็ดพัน
รู้ได้ไง
เห็นอยู่ในกลุ่ม
อ่ะโอเคงานผมก็ประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับจอยประสันอันนี้เฮ้ยบ้านน้ำท่วมป่ะครับ
ใช่ครับ
เป็นไร
ไอ้ฝนตกทอร์นาโดเข้าครับโคโคกวดครับ
ทอร์นาโดเข้า อยู่แถวไหนนะ
โคกวด
โคกวดต้นไม้ตายหมด
ครับไม่เหลืออะไรแล้วชีวิต
อืมแล้วก็แต่งตัวมาสภาพนี้
หมดแล้วครับเสื้อผงเสื้อผ้าหมดเลย
อืม
ครับ
อันนี้ถามจริงเป็นช่างหรือเป็นคนเหลือขอตอนนี้เรา
ตอนนี้มาตอน
โอเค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 แล้วนี่เป็นไรนี่แกะรื้อทำอะไรอีกนี่
หรือ ซี พี ยู ครับ
เอาไปขาย
ครับ
เออเจริญนะครับการ์ดจอแยกนี่มีขายหมดนี่ใครไม่ทับ เอซุสทับครับผมนะครับใครไม่แหลกคอมใครไม่แหลกคุณต้องมีกาแหลกนะครับผมนี่ใครไม่โนอินโนครับอินโนตัวนี้รุ่นอะไรวะเฮอร์คิวลิสนะครับผมโคตรเทพแต่มันไม่มีกล่องแค่นั้นแหละแต่มีประกันเหลือเหลือเกือบสองปีแค่นั้นแหละนะครับผม Power Supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทโก มีลูกค้าเอาแล้วตัวนี้ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ที ไอ นะครับไม่ใช่กล่องเปล่านะมีของนะบอกก่อนนี่ยังไม่ได้แกะเลยดูทรงดูซีนสินี่นะครับอ่ะโอเคตามนี้คือใครอยากได้คอมประกอบแบบสเปคดีๆตามใจคุณตาม ไม่รู้จะคีโมอะไรต่อแล้วนะครับผมก็เอาเป็นว่าก็ตามนั้นแหละก็ดูแลได้หมดจัดได้หมดตามที่ต้องการนะครับอยากได้ไปดูหนังโป๊ไปแทงบอลแทงหวยแทงมวยแทงบาคาร่าไป stream เกมเล่นเกมตัดต่อออกแบบแล้วแต่เลยเราจัดได้ตามใจคุณอยากได้เคสหุ่นยนต์หุ่นยนต์แล้วไปต้มเมียว่าตัวละพันสองพันแล้วแต่จัดได้หมดจาก BossPC ครับ